โอเค ตั้งกล้องเสร็จแล้ว หยิบผ้าคลุมก่อนนะ ได้ละ แป๊บ มัดแป๊บหนึ่งนะ หันมามองกล้องด้วย มาต่อไป มาต่อไป โอเค จะพูดอะไรบ้างนะในคลิปนี้อ่ะ เฮ้อโอเค มัดเสร็จแล้ว มงกุฎชนเผ่า โอเค เยี่ยม เอ้ยสะบัดผมนิดนึง ใส่ไม่ได้อ่ะสะบัดอีกสักที โอเค ทีนี้ก็พอดีแล้ว โอเค ฟึบ เช็ค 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 เช็คความหล่อ กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผม BT Panic วันนี้เรามาทำอะไร เราไม่ได้จะมาเล่นเกม หยุดอยู่ความคิดที่จะดูเกมตอนนี้ไปก่อน คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร รายการดีกว่า เรียกว่ารายการ เป็นไม่ใช่รายการเกม แล้วก็ไม่ใช่รายการแอนิเมชัน แต่นี่จะเป็นอีกรายการหนึ่ง ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ผมจะมีอยู่ 3 รายการ รายการเกมแอนิเมชัน ซึ่งยังทำไม่เสร็จ ก็อันนี้จะเป็นอย่างที่ 3 คือการเล่าเรื่องพูดคุยประสบการณ์ เล่าเรื่องพูดคุยประสบการณ์ เรื่องที่ผมจะมาเล่าเนี่ยคือพยายามจะนึกทั้งคืนเลยว่า ทำอะไรดีวะ อะไรที่เขาน่าจะสนใจ ผมเลยมานึก เล่าเรื่องให้เขาฟังดีกว่า หัวข้อวันนี้ก็คือ งานอดิเรกที่ฉันรัก ใช่ ทุกคนมีงานอดิเรกเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม เล่นกีตาร์ หรือไม่ก็อ่านหนังสือ ช่างเป็นหนังสือที่ดีจริงๆ หรือไม่ก็ร้องเพลง นี่คืองานอดิเรกที่ basic basic มากๆ ที่ใครๆเขาจะทำกันอาจจะมีงานอดิเรกแบบอื่น เช่นปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ปลูกสวน เลี้ยงนก เลี้ยงปลา ในช่วงเวลาที่เราว่างๆ นั่นก็คืองานอดิเรก แต่ของผมเนี่ยมันที่ผมพูดมาเมื่อกี้คือผมเคยทำหมดเลย ซึ่งมันก็เป็นงานอดิเรกที่ผมทำ แต่งานอดิเรกที่ผมรักจริงๆ และผมชอบมันมาก ผมยอมเสียตังค์เพื่อที่จะทำมันอาจจะฟังดูมันก็ไม่เชิงแปลกหรอก เพราะว่าอาจจะมีคนบางส่วนที่ทำก็ได้ งานอดิเรกของผมก็คือการทำดาบ คุณฟังไม่ผิดครับ การทำดาบมันเป็นโมเดล เรียกว่าโมเดลได้ป่ะได้ น่าจะได้แหละ เพราะมันเอาไว้ตั้งโชว์ มันเป็นโมเดลที่ทำจากกล่องเนี่ยฮะ กล่องเนี่ยแหละ กล่องกระดาษส่วนผสมของกาว ก็ตะเกียบ งง มีตะเกียบมาด้วย ผมต้องย้อนไปในสมัยที่ผมยังอยู่ป.4 ป.5 น่าจะใช่มั้ง คุณผู้ชมเคยเห็นพวกตู้ไม้อะไรพวกนี้ไหมฮะ และไอ้ตรงอะไรนะ ตรงที่มันไอ้ตรงที่มันจะเป็นลิ้นชักอะฮะ แล้วมันจะมีเนื้อไม้ใช่ป่ะ ที่มันไม่ต่อกัน เป็นแผ่นเล็กๆประมาณเนี้ย ตอนเด็กผมไม่รู้นึกสนุกอะไรมา ผมเอากรรไกรอะไปแงะๆตรงส่วนนั้น แล้วตัดออกมาเลยอะ แล้วผมก็ดึงปื้อ ไม้นี่เละเลย แล้วทีนี้ผมมาดู เฮ้ยแผ่นนี้มันเจ๋งดีว่ะ ซึ่งตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ไม่รู้ ทำไมนึกถึงว่ามันเจ๋งนึกขึ้นมาได้ ผมก็เลยเอากรรไกรมาตัดเล่น จู่ๆไอเดียการตัดดาบมาเฉยเลย มันนี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยมันจะเป็นแผ่นไม้อย่างเงี้ยคุณผู้ชม เนี่ยมันจะเล็กๆประมาณนี้แหละ เนี่ยผมตัดมันออกมาเว้ย แต่มันเป็นตู้ไม้อะจำได้ตอนนั้นโดนพ่อด่าด้วย ตอนนั้นผมปิ๊งไอเดียการตัดดาบมา ผมดูหนังบ่อยไง แล้วส่วนมากจะเป็นหนังสงคราม พวกแบบสงครามอัศวินอะไรประมาณเนี้ย และเรื่องที่ผมชอบที่สุดก็คือ The Lord of the Ring เป็นหนังที่ตาตึงใจสุดๆ ทุกวันนี้ผมก็ยังดูอยู่ ผมเริ่มตัดตั้งแต่ตอนนั้น ผมสะสมไว้ด้วยนะ โอ้โหแต่เสียดายมากเลย หายไปแล้ว ถ้าจำไม่ผิดผมตัดได้เป็นร้อยๆอัน ผมล้อแผ่นตู้ไม้ออกมาทั้งตู้เลยยอด และแต่ละอันนี่สวยๆทั้งนั้นอะลาก่อนนะเจ้าดาบทั้งหลาย และทีนี้คือผมอะเริ่มเขาเรียกว่าวิวัฒนาการคือจากไอแผ่นเล็กๆใช่ป่ะ ต่อมาเป็นฟิวเจอร์บอร์ด ใช่ครับ เป็นฟิวเจอร์บอร์ด ผมก็ ตัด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 เล่น ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมน่าจะอยู่ม.1ม.2อะม.1ม.2ผมเริ่มตัดเล่น เชื่อแม่งเจ๋งดีว่ะ แล้วทีเนี้ยคืออะไรวะอยู่คนเดียว เพราะว่าพ่อผมเนี่ยเขาไปทำงาน ผมอยู่กับพ่อ2คน ตอนนั้นก็จำได้ว่าอยู่กับปู่ย่า และทีเนี้ย <coughs> ผมก็ไม่มีเพื่อนเล่น คือผมก็ไม่เข้าใจตัวเองนะว่าแถวบ้านผมอะสมัยก่อนเด็กเยอะเลยนะ ผมสามารถเข้ากลุ่มได้ แต่ผมเลือกที่จะไม่เข้า เพราะผมอยากตัดดาบเล่นมากกว่า พอผมตัดเสร็จใช่ไหม ก็มีเพื่อนเป็นหมอนข้าง ใช่ฮะ หมอนข้างที่เราไว้นอนก่อน ผมเอาไปฟันหมอนข้างเล่นอะ <laughs> ผมเอาไปฟันหมอนข้างเล่น กูผู้ชมรู้เลยนะผมจินตนาการว่าหมอนข้างคือศัตรูของผมอะแล้วผมก็ไปฟันฟุบฟุบผมสามารถสร้างเรื่องราวในหัว ผมอยู่อย่างนั้นได้ทั้งวัน โอ้ไม่น่าเลย <laughs> และ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเริ่มเปลี่ยนมาใหม่อีก ผมอยู่ม.3 ผมเริ่มเปลี่ยนมาเป็นกระดาษพวกหนังสืออะไรพวกนี้เอามาพับเล่น แล้วทีนี้ผมก็เคยเห็นพวกกรงเล็บ Predator ไหมฮะผมเริ่มทำอย่างนั้นเว้ย ผมเริ่มทำแบบเริ่มเบื่อดาบผมก็เลยแบบอยากทำอะไรที่มันแบบเป็นกลไกที่ทำมาจากกระดาษหรือไม่ก็กล่องปิ๊งขึ้นมาเลยครับผมเคยดูหนังเรื่อง Predator ภาคแรกอะคนไม่ใช่คนนั่นแหละผมก็เลยไปเปิดคลิปดูผมทำแบบจริงๆจังๆเลยเว้ยแล้วผมก็ทำซึ่งทำได้ด้วยนะแล้วผมก็เผาทิ้งไปแล้วและทีนี้พอมาช่วงที่มันหนักสุดเลยคือช่วง <laughs> ม.4 ม.4 นี่คือแบบผมโอเมก้าเลยอะโอ้โหเรื่องดาบนี่แบบเนี่ยรู้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าดาบที่ผมทำแล้วมันสวยๆจริงๆอะอยู่ข้างหลังกล้องนี่เลยเนี่ยแล้วมีอยู่ตรงนี้ด้วยอันนึงอันนี้จะเป็น VIP ซึ่งมันสวยที่สุดบอกเลยว่าดาบที่กองอยู่ข้างหลังเนี่ยคือมันก็ดูทุเรศอยู่เหมือนกันนะมันดูโง่มากๆเลยแหละแล้วทีเนี้ยพอผมมีช่วงเวลาที่ว่างๆใช่ไหมผมก็จะมานั่งทำดาบผมถึงกับขั้นว่าไปเอาไม้กอล์ฟพ่อผมอะไม้กอล์ฟนะซึ่งผมก็ไม่รู้ราคาด้วยผมเอาไปหักไอ้ตรงที่เป็นหัวใหญ่ๆเอาที่เอาไว้ตีลูกผมหักแล้วก็เอาดาบมาเป็นอะไรอะเอามาเป็นฐานของดาบอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย <laughs> ซึ่งช่วงม.4 อะผมทำเว้ยและพ่อก็โกรธผมมาก สุดยอด และทีนี้ครับคุณผู้ชมผมก็เริ่มเปลี่ยนมาใหม่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนวิวัฒนาการที่ผมมีความสุขมา ผมเริ่มทำดาบซามูไรใช่ จะมีรุ่นต้นแบบ นี่ยังมีอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังเลย มีรุ่นต้นแบบกับรุ่นที่ 2 กับรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 3 นี่จะสวยสุด แล้วก็ใช้เวลาทำนานที่สุด แล้วก็องค์ประกอบหนักแน่นมาก และจากนั้นผมก็เริ่มเปลี่ยนมาใหม่ เปลี่ยนมาทำกรงเล็บ Predator ใหม่ เอามาทำอีกรอบ อันนี้ผมว่ามันก็สวยอยู่นะ มันถึงมันจะดูโง่ไปหน่อยก็เถอะ แล้วก็ผมไปดูหนังเรื่อง Assassin's Creed มา ผมเห็นว่ามีด เฮ้ย มีดแม่งเท่ว่ะมันแบบฟุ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 บคราวนี้ผมก็เลยลองทำดู เอ้ยทำได้นะนี่อยู่ข้างล่างนี่เลย เดี๋ยวผมเอาให้ดูก็แล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมอยากดูดาบผมไหมดาบที่ผมทำเอาเป็น ไอ ดาบไม้กอล์ฟก่อนดีกว่าที่ผมทำซึ่งมันเป็นอะไรที่ดูโง่มากมันคือองค์ประกอบของมันมีแค่ก้านของไม้กอล์ฟแล้วก็เอากระดาษมาทับซึ่งมันก็ดูโง่ๆอยู่แหละแต่ผมรู้สึกภูมิใจนะที่ผมได้ทำดาบเดี๋ยวผมเอาให้ดูคุณผู้ชมพร้อมจะดูยังครับเอานะ นี่คือดาบไม้กอล์ฟครับนี่คุณผู้ชมดูไปฐานไม้กอล์ฟเห็นไหม ฐานไม้กอล์ฟเลยนี่อันนี้คือตัวดาบอันนี้คือกระดาษที่ทำมาจาก สมุดหนังสือเรียน <laughs> อันนี้ผมจะทำมาจากกระดาษ A4 นี่ตรงนี้แล้วความยาวมัน ประมาณนี้ นี่เห็นไหม ถามว่าตอนนั้นผมดูโง่ไหมก็ติ๊งต้องใช้ได้เลยนะ <laughs> ผมรู้สึกดีมากเลยเนี่ยที่ได้ทำเนี่ยมันรู้สึกแบบเป็นตัวของตัวเองสุดๆแล้วก็อันนี้คือดาบอันแรกที่ผมเริ่มวิวัฒนาการ ใช่ซึ่งมันก็ดูสวยมาก ผมลืมพูดไปเลยคุณผู้ชมแป๊บนึงขอเก็บดาบอันนี้กันผมลืมพูดไปเลยAvenger Endgame คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมฮะว่าผมทำอะไรว่าผมทำดาบในเรื่อง Endgame และมันมีตัวละครที่ใช้ดาบมันก็ไม่เชิงดาบอะใบพัดเฮลิคอปเตอร์ตัวนั้นแหละธานอสใช่พอผมเห็นดาบธานอสใช่ไหม Oh my god Oh my god ผมเริ่มเลยครับผมเริ่มไปหา ด้ามไม้ยาวๆอ่ะมันไม่เชิงด้ามไม้อะที่ผมใช้มันเป็นอลูมิเนียมเหล็กอลูมิเนียมที่สามารถยืดหดได้เหมือนหงอคงอ่ะ แล้วทีนี้พอผมได้มาใช่ไหมผมเริ่มคิดแล้วว่าไอ้ด้ามจับอ่ะมันยาวเท่าไหร่อะไรยังไงโหยตอนนั้นผมทำใช่ไหมผมทำโคตรเท่เลยผมจำได้เลยว่าเพื่อนผมเอาไปเล่นเนี่ย <laughs> กูรู้มึงฟังคลิปอยู่ไอ้เหี้ยแล้วทีนี้ผมก็พอผมทำไปได้สักพักหนึ่งใช่ไหมผมก็รู้สึกแบบ เชี่ยแม่งเท่ว่ะทำไมมันเท่จังวะจะว่าไปกูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย พอผมทำดาบเสร็จใช่ไหมผมรู้สึกแบบแจ้มผมก็เอาไปเล่นอ่ะเดินเล่นทั่วบ้านแล้วถือไปไหนผมก็ถือไปด้วยเอามาควงเล่นโหโคตรมันก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำดาบแล้วเพราะว่าด้วยโรคโควิดระบาดด้วยซึ่งอุปกรณ์ทำอะไรผมก็มันก็หมดไปแล้วหมดเกลี้ยงเลยเพราะว่าผมเอาไปลงทุนกับดาบ VIP เล่มนี้ เลย ไม่ให้ดูหรอกเอาเป็นว่างานอดิเรกของทุกคนเนี่ย ถ้ามุมมองในสายตาของคนอื่นมันอาจจะดูแปลกแต่สำหรับเรามันเป็นงานที่เราชอบงานที่เรารักทำเลย ทำไปได้เลยนะครับเต็มที่กับมันไปเลยผมจะบอกให้นิดนึงนะครับว่าไอ้ดาบเล่มเนี่ยมันคือดาบซามูไร ที่สวยมากก็จบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปยังไม่ได้ตั้งรายการเลยนี่หว่าอะไรนะอะไรดีนะ กูอยากเล่าใช่เอาชื่อรายการนี้ดีกว่ากูอยากเล่าโอเครายการผมนะฮะชื่อรายการกูอยากเล่า รายการนี้ก็จะมีต่อไปเรื่อยๆนะฮะไม่รู้นะว่าจะกี่ EP ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนุก เดี๋ยวผมมาเล่าให้อีกซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ 6-7 เรื่องที่อยากจะเล่านะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะดูต่อแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ก็ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกำหมัดแล้วซัดไปที่ปุ่มไลค์ให้ถึง10ไลค์ด้วยนะครับผมเอาแค่นั้นเลย แล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่าใหม่ เฮ้ยหยุดก่อนสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า กูใส่อะไรอยู่ ใส่ทำไม กูชอบ <laughs> เพราะว่าอันนี้มันเป็น ไม่บอกดีกว่า ไม่บอกถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 20 คนแล้วก็ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมได้ผ้าคลุมมหัศจรรย์กับมงกุฎชนเผ่านี้มาได้ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ